โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ในเกม Terraria ซึ่งเราอยู่คนเดียวอีกแล้วถามว่าไอเจไปไหนก็มันไม่อยู่แค่นั้นแหละไม่ต้องทวงเอาง่ายๆคือไม่ต้องทวงว่าเพื่อนหายไปไหนกูคนเดียวก็เฟี้ยวได้กูแบบว่ากูทำช่องแบบถ้าไม่มีเพื่อนแล้วกูจะไม่ดังอย่างนี้เหรอฮะมันเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าใช่แล้วมั้งเอาเป็นว่าตอนนี้ไอเจไม่อยู่มันก็ไม่ว่างเล่นกับเราตลอดเวลาเราถามว่า part นี้จะทำอะไรใช่ไหมเราต้องการชุดเกราะที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ซึ่งไอชุดเกราะที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้เนี่ย มันหาได้นะแต่ว่าต้องรอ meteor ตกอย่างที่ทุกคนได้บอกกันเข้ามาว่าเราต้องฆ่าบอสหนอนก่อนกับบอส บอสหนอนก่อนไม่ก็บอสสมองก่อนเนี่ยคืออันนั้นอ่ะเราไม่ได้รู้จากคนดูนะ <laughs> จริงอันนี้พูดจริงไม่ได้แบบคือไปงงอยู่ว่าทำไม meteor มันไม่ตกสักทีวะไปดูในเน็ตมาแม่งบอกว่าให้ฆ่า Bane of Cthulhu กับไอ้นี่ก่อนไอ้ Eater of Worlds ก่อนอันเนี้ยคือแบบว่าส่วนแบบคือรู้มาก่อนหน้านี้แล้วค่อยมาแบบเห็นในคอมเมนต์อีกทีนึงก็แบบ ประมาณว่าเห็นแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยกูไม่ได้โง่ประมาณนั้นแหละกูไม่ได้โง่กูรู้นะเพราะแบบไปอ่านวิกิมาแล้วอะไรอย่างงี้ แหมคนอย่างกูนี่ต้องดูวิกิด้วยนะนี่ดาบเราเอาไปทำให้มันเป็น godly แล้วเป็น modify เป็น godly ส่วนปืนนี้ก็เป็น demonic ซึ่งไออันเนี้ยมันจะเป็นดาบเนี้ยถ้าอยากให้ดีนะต้อง อะไรก็ได้แหละช่างหัวมันอันนี้แต่มันก็ดีนะบวก18 damage นะแล้วอันนี้ก็บวก 17% damage demonic ส่วนอันนี้ไม่รู้ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยอันนี้เป็น mythical ดีสุดๆของพวกสาย summon ละมั้ง damage เพิ่มมานิดนึงคือก็มีเงินอยู่1แพลตินัมก็กดคลิกไปแล้วอะไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละก็คือมันมี part หนึ่งใช่ไหมนี่เป็น part ที่12นะคือสำหรับใครที่ยังงงอยู่ใช่ไหม part 10บางคนอาจจะไม่รู้ว่า part 10หายไปไหนให้ไปกดดูตรง playlist เอาเพราะว่ามันมี part หนึ่งเนี่ยเราได้ทำการลง part 10แล้วเราไปใส่ปกคลิปของ part 10เป็น part 7นั่นแหละทำให้คลิปนั้น part 10มันลงไปก่อน part 6 7 8เอ้ยไม่ใช่ part 7 8 9เอาเป็นว่าต้องไปคลิกดูตรง playlist เอาถ้าใครอยากดูนะ part นั้นไม่รู้มี AJ อยู่ด้วยหรือเปล่ามีแหละ ก็นี่ตัวทำมาหากินหรือเปล่าไม่รู้ กูคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วตอนนี้ก็ที่ต้องการก็คือชุดเกราะ อันนี้แหละเดี๋ยวเราจะให้ดูซึ่งเราได้มาสองอันแล้วซึ่งเป็น Ancient Shadow ชุดเงาเนี่ยแหละมันเป็นชุดที่ทำให้เราวิ่งเร็วซึ่ง defense มันก็เยอะแล้วมันเพิ่ม melee speed ด้วยแล้วก็คืออาวุธนี้มัน melee speed ไงมันอาจจะทำให้อันนี้ดีขึ้นด้วยแต่ว่าเราเหลือแค่หัวคือพวกนี้ drop ตามธรรมชาติแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเรายังไม่ได้เราก็ต้องไปฟาร์มเอาเราจะใช้ไม้ฟาร์มนั่นแหละแต่เราต้องฟาร์มใน biome Corrupt เท่านั้นซึ่งมัน drop จากตัว Eater of the World ไม่ใช่Eater of World หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอเต็มตรงเต็มตัวเอาอะไรไปก่อนเอายานี่ไป เอ้ยไม่นี่ไม่ใช่ยานี่อาหารทำให้เพิ่มความอร่อยกับชีวิตอะไรประมาณนั้น แต่ก่อนอื่นเราอยากจะไปโลกที่แบบว่าเรา copy seed มากๆเลยเพราะว่ามันมีของอย่างหนึ่งที่แบบว่าที่เราอยากได้อะง่ายๆคือเกือกม้าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะ NPC ฮัลโหลโคดี้เองใช่โคดี้หรือเปล่าฮะมาร์ตี้ นึกว่าโคดี้นี่มันมาร์ตี้นี่ว่ะ ลูกโป่งเนี่ยเราผสมเพิ่มได้ นี่แน่เห็นไหมเราผสมเพิ่มเป็นแบบว่าตกจากที่สูงก็ไม่เป็นไรได้คือโคตรอยากจะได้เลยขอไปเช็คเสียงแป๊บนึงเสียงกูเสียงเกมมันดังเลยวะกูเช็คทุกรอบเลยคือมันต้องเช็คอะคือแบบเรากลัวเสียงดังอะ get ไหม ลงแร่นี่ไปโลกอื่นมานี่ก็โอ้โหแร่ red นี่คือเก็บมาจากกล่องนี้ได้บานเลย คือตอนนี้มีแผนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไปทำไอ้นั่นนั่นแหละทำอะไรวะ หาชุดเกราะแล้วก็ไปเอาเกือกม้า แต่ตอนนี้ขอสักครู่สักครู่รู้สึกว่านี้ผสมเพิ่มได้ นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ คือมันเป็นแหวนที่แบบว่าช่วย regen เลือดแล้วก็ช่วย regen mana ในแหวนเดียว แต่ว่ามันผสมเพิ่มได้อีกแล้วก็จะผสม ซึ่งผสมรวมกับไออันที่มัน drop จากซอมบี้อ่ะ ก็ดี ฮัลโหลอยู่ไหน เวลี่ ไม่ใช่เวลี่ ต้องพูดอะไรก็ไม่รู้ พูดมั่วซั่วไปหมดเลย โอเค ที่ผสมอยู่ไหนวะ ผสมซิ โอเค เยี่ยมไปเลย เฮ้ย Vanity Slot เดี๋ยวคือมันควรแบบว่า มันใส่ทำให้คือความสามารถอันเดิมมันคืออะไรวะ กูอยากจะรู้มากๆเลย ไม่รู้อ่ะ ขอดูก่อนสักครู่ เสียเวลามันเนี้ยโคตรจะเสียเวลา ความสามารถเดิมก็คือ Shackle บวก1 Defense ใส่ใน Vanity Slot ได้ ไม่มีอะไรเลย เอาง่ายๆ คือมันแค่บวก1 Defense ไม่มีประโยชน์อะไรทางนั้นเลย คือผสมอันนี้แล้วก็คือ อะไรวะเนี่ย คือแบบผสมมาแล้วก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์นะ แต่ก็ไม่รู้มันมีประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็ผสมผสมใส่ไปก่อนเถอะ ในเมื่อมันช่วย regen เลยเราขนาดนั้นแล้วก็เดี๋ยวขอลงไปใต้ดินสักครู่หนึ่ง ในเมื่ออันนี้มันเป็นขั้นสุดแล้ว แล้วก็เราก็จะอัปเกรดให้มันแบบว่า เพิ่มไอ้นี่ให้เราซะหน่อย เอาไป modify ให้มันเพิ่มพลังป้องกันให้เรา อุ๊ย อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่าเงินเรามีตั้ง1แพลตินัมไง ยังไม่หมดเลยเอ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก ขอ warding ได้ไหม mending ไม่เอา mending อีกแล้วทำไมมันซ้ำ ไม่เอา mending อะ warding โอเค เยี่ยมไปเลย สุดยอด ตอนนี้ก็ defense 36 แล้ว ส่วนอันนี้เราต้องไปเอาของในโลก ของในโลกก่อนหน้านี้ เราเอามีนี่อยู่ปะโอเค มีลาวาอยู่ ไอ้นี่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้คือลาวานั่นแหละ เราต้องไปโลกอื่น ปึ๊บ ชึบ ไอ้โลกที่เราทำไว้อยู่ไหนวะ ชิบหาย ลืม seed เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมา โอเค เราเข้ามาในโลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่เดิมที่เราแบบว่าเจอดาบอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ถ้าเสียงมันแสบแก้วหูก็ไม่รู้ละช่างหัวมัน โอ้โห มึงนี่ไม่คิดจะแบบว่าจะแม่ตาหูคนดูเลยเหรอ มึงนี่ใจร้ายเกินไปแล้วนะ โอเค ตรงนี้เราไม่ได้ลงไปสำรวจ เราจะไม่สำรวจอะไรเยอะแยะ สิ่งที่เราต้องการก็คือขึ้นไปข้างบนตรงนี้นั่นเอง แล้วถามว่าจะขึ้นไปทำไม มันมีเกาะลอยฟ้าอยู่ตรงเนี้ยอยู่ไหนวะ ฮัลโหล อยู่ไหน เราถือล่มไป เราจะได้ลงช้าๆเผื่อเราแบบนี่ไง มาที่เกาะพอดี คือเกาะนี้เนี่ย มันแบบว่ามีข้อดีอยู่ เฮ้ย กูลืมออกไปเช็คเสียงแน่เลย ชัดเจน กูลืม เอามาให้หมด เอานี้มาด้วย นั่นแหละ นี่คือเป็นโลกคลาสสิกนะ มันก็ไม่ถือว่าโกงหรอกตัวเกมมันให้เราทำอย่างนี้ได้ โอเค ต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราจะไปหา lava charm อะโลกนี้มันเป็น crimson ก็เราใช้ฟาร์มในโลกนี้ไม่ได้ โลกนี้ก็เป็นของไซโลฟิซี่ ใครคือไซโลฟิซี่วะ อ๋อ คนที่เรา seed มาเพื่อหา Terragrim ของ part ที่แล้วนั่นเอง แหมลืมซะได้ ก็คือ เราต้องไปหาโลกที่เป็น corruption นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราต้องการ lava charm เพื่อจะทำรองเท้าขั้นเทพที่มันอัพไปที่มันมาใน 1.4 นั่นเอง แต่ว่าเราว่ามันหายากแน่นอน คือถ้าไปไล่หาใต้ดินเนี่ยมันก็มีโอกาสเจอนะ ส่วนมากมันจะอยู่แบบ อยู่ลึกเลยแหละ เดี๋ยวเรากลับโลกเราก่อน เดี๋ยวขอกลับไปพูดก่อน ไอตัวละครนี่ก็อันนี้เป็นตัวเล่นเดี่ยวนะ ตัวแบบกะจะถ่ายเล่นเดี่ยวแต่ว่าไม่เอาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวของ map all item ก็คือลองอยากรู้ว่าอะไรวะ มันมีไอเทมใหม่อะไรบ้างก็เข้าไปเช็คด้วยการโหลด map all item มา ส่วนโลกนี้เป็นโลกของเรา โอเคเข้าไป ตลอดการเล่นนี่กูยังไม่มีการโกงแต่อย่างใด โอเค ชึบเราก็ผสมเกือกม้า ใช้ seed มันก็ไม่ถือว่าโกงแล้วเพราะของมันหายากอะหายากแบบโคตรจะหายาก โอเค ตอนนี้เราตกจากที่สูงไม่เป็นไรแล้วอ้าว NPC ท่องเที่ยวมาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนเอ่ย กูอยากจะรู้มากเลย ใครทักไลน์กูมาเดี๋ยวกูตบแม่งเลย โอ้ยโหดจังวะ โอเค เราไปตรงนี้กันดีกว่า เอ้าไม่มีเหรอ โอเค มีอันนี้ได้อยู่ โอเค เอ้ามาฝั่งนี้ แทนที่จะไปฝั่งนู้นอยากให้มาฝั่งนี้ อะไรวะเนี่ย ลิ้นพันกันมั่วซั่วหมดแล้ว หมาน้อย เล่นด้วยหน่อย ตัวนี้มีอะไรขายมั่ง ฮัลโหลเองอะเองมีอะไรขายข้ามั่งอู้ที่จ้ำเหรอ ที่กระโดดเหรอ ไม่เอาอะไรประโยชน์ เราไม่เอา เองก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนั่นแหละนะ แม่มึงนี่แม่ง จริงๆเลยเอ้ย ตรงนี้เป็น crimson เหรอ โอเค ไอ lava charm เนี่ยมันจะเป็นที่กันลาวาประมาณ 7-8 วิ ซึ่งมันจะหาได้ตามแบบว่า เห็นแถวนี้ไหมเห็นแถวนี้ไหมบางทีเนี่ยมันจะหาได้ตามแบบพวกห้องใน biome ถ้ำอะในห้องแถวๆนี้แหละ แต่ว่ามันหาค่อนข้างยาก มึงไม่ต้องไปนู่นเลย ไปไกลๆเลยไป เจอนกกูหน่อยไหมเจอนกกูหน่อย เจอนกกูหน่อย โห นกไม่ทำมาหากินเลยเลยเว้ย เดี๋ยวแผนเราก็คือไปหา lava charm เอา lava charm มาก่อนดีกว่า แล้วเรื่องชุดนี่ค่อยว่ากันเพราะชุดนี่ทำฟาร์มมันเรื่องง่ายๆ เรื่องกล้วยๆ กูเบื่ออะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็เงียบ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปหา lava charm ก่อน เดี๋ยวตัดไปขอเอาไปเช็คเสียงด้วย โมตั้งนานแล้วจะออกไปเช็คเสียงไม่ได้เช็คสักที กลับเข้าเรื่องกันต่อ เราได้ seed มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วของช่องอะไรวะ เสียงหาย โอเคเอาไปดูช่องแป๊บหนึ่งสปิลช่องอะไรไม่รู้ชื่อสปิลในการหา seed ใน YouTube เนี่ยแนะนำให้หาเป็นแบบว่า seed ที่แบบยังไงวะ เป็นแบบดูเวลาในการลงคลิปด้วยแล้วก็ให้มันเป็นเวอร์ชันนี้ เดี๋ยวแบบถ้าใส่ seed ของเวอร์ชันเก่าแล้วมันจะไม่ได้ โอเค New World seed ใส่เข้าไปอุตส่าห์ก๊อปมาเท่าตามนี้เลยหรือใครจะไปดูช่องของ SPILL สปิลเหรอสปิลไม่รู้ช่างแม่ง เอาเป็นว่าเลือกคลาสสิกแล้วก็ crimson โอ้โห แม่ง fix ให้เลยเว้ย ใส่ seed เข้าไปแม่ง fix ให้กูทันทีเลย โอเค อันนี้ตั้งชื่อก่อน เลข0แล้วกัน เดี๋ยวกูงงว่าโลกไหน create ไป คือมันถ้าจะไม่ผิดนะ โลกนี้ต้องเจาะลงไปใต้ดิน แล้วเราต้องกลับไปซื้อระเบิดที่โลกเก่าก่อน บักหามกูหนาวแล้ววะ หนาวเลยรู้ไหมกูเปิดแอร์ แล้วก็แบบมีพัดลมอยู่ด้วยปกติบางทีมันไม่เปิดพัดลมแล้วพอไม่เปิดพัดลมยุงแม่งก็จะกัดนั่นแหละปัญหา ของการเล่น Terraria เล่น Terraria ทีไรแขนลายตลอดเลยยุงแม่งกัด ทั้ง Terraria ทั้ง Stardew โอเคเรากลับไปโลกเราก่อนเราต้องการระเบิดเป็นจำนวนมาก Hard World ระเบิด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 อยู่ไหนหมดระเบิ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 ด NPC ระเบิดมันอยู่ข้างล่างนี่หว่าลืมเฮ้ยเรามีซื้อไว้นี่คือเราต้องระเบิดแบบระเบิดพื้นรัวๆเลยเฮ้ยไม่มีเหรออันนี้ดีกว่าระเบิดที่เจมาแนะนำว่าเสียงแม่งดังเกินไปแล้วขอไปเช็คก่อนมาต่อกันซึ่งเสียงในคลิปมันอาจจะไม่ดังหรอกแต่คนเล่นอยู่อะเสียงมันดังก็งงอยู่คือเสียงในคลิปอะมันดังแต่เสียงเอ้ยไม่ใช่เสียงที่กูฟังอะมันดังแต่ว่ายังไงวะเสียงในเกมอะ เสียงในคลิปแม่งไม่ดังเอาเป็นว่าช่างหัวมันเถอะเอาเป็นว่ากูแสบหูเนี่ยสรุปสั้นๆ โอเคระเบิดเราหายไปหมดแล้วเรารู้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรตรงไหนยังไงเมื่อไหร่แบบไหนดีแล้วก็ซื้อใหม่ซะเลยง่ายดีเราจะหย่อนแบบหย่อนรัวๆลงไปเลยไอ้ระเบิดนี้เรามีน้อยด้วยเราไม่ได้มีเยอะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อกันไปเอาเจลซะหน่อยเพราะว่าต้องการ sticky bomb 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 ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็ไดนาไมต์สักหน่อยเงินมีเท่าไหร่วะเนี่ย1แพลตินัมอุ้ยมีตั้ง20ทองมีตั้ง20ทองเล่นไดนาไมต์เลยแล้วกัน โหดจัดโหดจัดไดนาไมต์50ก็พอ50ก็พอขอแบบไม่เกิน1พันขอเกินไม่20ไม่เกิน20ทองประมาณนั้นโอเคชุดหนึ่งแล้วกันนะโอเคถึงเวลาไปโลกที่เราได้ทำไว้ โลกเลข0นั่นเอง เดินไปไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ นี่คือแบบมาเผื่อฟุกแบบว่าใช้ได้เผื่อ seed ยังใช้ได้อยู่บางทีมันก็มี seed ใช้ไม่ได้นะต้องเลือกโหมดแบบว่าโหมดตามที่เขาระบุเลย ไม่งั้นมันจะของมันจะไม่มาโหมดนี้เป็นโหมดคลาสสิกถ้าเราตี slime slime มันก็จะตายง่ายหน่อยมีของด้วยเหรอปล้นของจากโลกง่ายนี่แหละเอ้ยอันนี้ดีใครเจออันนี้ก็แนะนำเก็บไว้เลยมันจะแบบให้เมล็ดพวกสมุนไพรมาปลูกอะไรเงี้ยเมล็ด Moonglow เมล็ด Blinkroot อะไรพวกนี้โอ๊ย มีแววมีแววที่นี่มีแวว วันนี้ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น โอเค ตรงไหนต่อเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องข้าม crimson ไปก่อนเท่าที่ดูจากใน YouTube ของช่องสปิว ช่องอะไรไม่รู้ SPILL เป็นช่องฝรั่งแถวนี้น่าจะได้นะ ต้องข้าม crimson ไปก่อนนี่คือยังไม่ข้ามเลย เองก็โม้อยู่ได้กว่าจะจบ ฮัลโหลเพื่อนไม่ใช่เพื่อนกูหน้าตางี้ไม่เหมือนกูเลยสักนิดเฮ้ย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  ตีเราแค่7แล้วดูโลกเราสิโลกเรานี่ตีขี้แตกเลยนะทีเดียวเฮ้ยได้อันนี้ด้วยเหรอยาสว่างมากินซะหน่อยสิอันนี้มีอะไรขออันนี้แล้วกันนะแล้วก็ขอหนอนหน่อยถามว่าเอาหนอนไปทำอะไรเอาหนอนไปกินเล่นมั้ง ขอเหล็กด้วยแล้วกันนะไหนๆก็แวะมาแล้วมาโลกอื่นต้องทำอย่างนี้เนี่ยแหละไอ้พวกนี้น่าฟาร์มจริงๆเลยเว้ย คือถามว่าจะฟาร์มในโลกที่แบบว่าเฮ้ยเจอละตรงนี้นี่เองตรงนี้ ฟาร์มในโลกอื่นก็ได้นะแต่คือแบบมันรู้สึกแบบมันง่ายไปไงมันไม่สนุกอ่ะอันนี้เป็นของเอาไปขายได้นะแต่ไม่เอาก็บ้าแล้ว มันนี่สิมันนี่สิตายง่ายเหลือเกินเองอะเนี่ยอยู่ในโลกนี้แล้วกูโหด ลงไปทางนี้ทุกคน ขอกินยาเพิ่มก่อนรู้สึกแม่งจะมืดเกินไป ยาที่เรากินได้อีกอันนี้แล้วกันโอเคสว่างขึ้นแบบหลายทงหลายเท่าเราต้องเจาะตรงนี้ลงไป ยาวิ่งเร็ว โคตรจะเยอะโคตรชอบเลยพวกยาเนี่ยมันคือแบบ มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นถ้าเธอเลีย เว้ยลิ้นพันกันถ้า Terraria ไม่มียานะบอกเลยลำบากลำบนไม่สนใจ ใส่นี่เข้าไปเราต้องยืนข้างบนถ้าไม่ยืนข้างบนมันจะเอียง โอเคเรายังยืนอยู่นะแล้วสมีข้างบนอยู่ โอเคเราพยายามอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ขอกินนี่ด้วยขอกินนี่ด้วยเผื่อดองอุ้ย มาโลกอื่นนี่ถ้าไม่ใช่ master mode มันก็จะไม่มีช่องเพิ่มให้มั้ง รู้สึกว่า master mode นี่มัน1 2 3 4 5 6โอ้โหให้ช่องเพิ่มต้องมาตั้งเยอะคือโหมดมันยากไงให้ช่องเพิ่มมาก็ไม่แปลกหรอก เอามาเยอะๆสิไดนาโมไดนาไมต์เนี่ยจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮึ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 อย่าลงมายืนเดี๋ยวตายอย่าห้าวอย่าห้าวไม่ว่า defense เราจะเยอะแค่ไหนเราก็ดองได้ ปาลงไปเรื่อยๆปาลงไปเรื่อยๆอุ้ยโอ้โหมี dungeon ตรงนี้อยู่ใกล้ dungeon เลยเหรอ โห โอเคลงไปอีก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 เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอเคให้ว่องให้ว่อง ที่สุดแห่งความไม่ตัดต่อกูเห็นมึงตัดทุกคลิปแหละ อืออือ อือยังไงต่อ ยังไม่ถึงอีกเหรอวะทำไมมันช้าจังกูใส่รัวๆไปเลยแล้วกันเฮ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่องไม่เอา เราจิกของจากโลกอื่นไปเยอะเกินไปแล้วเอาของให้จำเป็นก็พออืออืออือ มันกล่องกากเลยเหรอกล่องเมื่อกี้แบบชอบมีของแบบที่กูไม่เอา มันต้องมีของอีกดิวะจะมีแค่นี้ได้ยังไงเฮ้ย biome แมงมุมเหรอมันใหญ่จังวะเฮ้ย light crystal ไม่เอาไม่ได้เหรอ ไม่เอาไม่ได้มันมีประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายมีประโยชน์กับทุกฝ่าย ในโลกนี้ทรัพยากรมันเกินเราต้องเอาไปหน่อย ไม่ว่าจะไปโลกไหนใครๆเขาก็จี้ของจากต่างโลกทั้งนั้นแหละไม่ใช่แค่กูทุกคนแหละ คนดูมึงจะมาเอาโลกกูกูเป็นคนดีกูไม่เอาโลกมาจากโลกอื่นหรือเปล่าไม่รู้ช่างเถอะ ขอลงไปแค่นั้นก็พอแล้วกูจะไม่บ่นอะไร เฮ้ เดี๋ยวตาย boulder เองไม่ได้แดกข้าหรอกข้าระเบิดลงมาเฮ้ย biome อะไรสวยอะสีเขียวๆเนี่ย สีมันสลายเลย สลายบ้านมันเขียวขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย ฮอปไลท์เหรอฮอปไลท์เหรอ ขอหน่อยแล้วกันนะ เอานี้ทิ้งแล้วกันฮอปไลท์อุ้ยปีรัญญาปีรัญญาเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ drop แล้วนี่ ลืมไปเลยว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ drop ของจากไอ้พวกนี้ละเอาไปลองหน่อยก็ได้ปะไม่เอา NPC นั่นจะไม่มาเลย NPC ต่อวงจรอะ เอ้ยเอาไปก็ได้เผื่อโอ้เรื่องมากจริงสรุปเอาไม่เอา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 ไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไงดีวะเนี่ย เอ้ยไอเวนเนี่ยทิ้งไปแล้วไม่ทันแล้วไม่ต้องเอาละ โอ้เมื่อกี้แม่งอยู่ดีก็ทิ้งอะไรของกูวะ โยนนี่ลงไปดิ1 2 3ยืนได้แม่งตรงนี้แหละเอาไม่ยืนหรอกเดี๋ยวตาย พูดคำเก่งเหมือนกันแหละ ถึงเวลาแล้วสิ อะไรมันจะช้าขนาดนี้วะเนี่ย ช้าเป็นเต่าเลย เจอห้องแล้วรอน่าจะรอดละเอ้ยตัวอะไรมันกัดกูเนี่ยแมงมุมเหรอ ทำเป็นเล่นไป แต่ว่าโหมดนี้ข้าแกร่งสุด โหมดนี้ข้าได้อาวุธมาครอบครองแล้วใครอยากเอานี่ก็เอาไปนะ แต่เรา craft ได้ แต่แนะนำเก็บไปดีกว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เอาหนังสือมาจากพวกห้อง ไม่ใช่ห้องจาก dungeon อันนี้มีอะไร ระเบิดตดเอาไปดีกว่าเผื่อมีเรื่องราวอะไรให้ใช้ silver bar ไม่เอาที่เหลือไม่เอาละอันนี้ยาฮิวเอาด้วย เอานี่มา Moonglow จะทิ้งทำแปะเลยล่ะ ของดีเลย นี่ทิ้งนี่แล้วกัน ที่เหลือไม่ทิ้งเลยทั้งนั้น แล้วก็ถือเทเลกิมแล้วก็ลุย เฮ้อเอออย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดโหมดนี้กูโหด โหมดนี้กูโหดสุดๆ โอเคเจอแล้ว เว้ย เจอแล้วเจอแล้ว lava charm โอเคเยี่ยม ประดับไม่ได้ด้วยไง เอาอะไรทิ้งดีวะ ไม่รู้เลย จะเอาอะไรทิ้ง deadweed seed deadweed มีแล้ว Moonglow ก็มีเยอะแล้ว ไอ้พวกนี่ทิ้งไปเถอะ สมุนไพรเนี่ยปลูกไว้อยู่แล้ว ตอนนี้คือเจอวงจรที่น่าสนใจ คือตรงนี้เราเหยียบ skeleton ออกมาหวัดดีเพื่อนหน้าตาเราเหมือนกันเลย เราใส่หัว skeleton อยู่ คือเราไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรเกิดหรือเปล่านะ ต้องลองเหยียบดู ลองฆ่าดูมันจะมีอะไร drop ป่ะไม่ drop เลยเลย เดี๋ยวเราเอาลาวาวางมาแล้วก็เหยียบมันไปเรื่อยๆ เออ ไม่เห็น drop อะไรเลยเวอร์ชันนี้ เหมือนเขาจะแก้ไม่ให้มัน drop ของเลยแล้วสมัยก่อนมันจะ drop แบบฆ่าไปหลายๆตัวบางทีมันจะ drop เลยไงเดี๋ยวนี้แบบปรับแล้วไง กลัวการคนปั๊มของปั๊มเงิน เพราะว่าของที่ drop มาจากพวกเนี้ย มันเอาไปขายได้ มันก็เลยแบบเหมือนเป็นการปั๊มอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ค่าขนาดนี้ไม่ drop แล้วมันไม่น่าใช่แล้ว ปกติมันเกิดเยอะมากเลย อืออืออือแปลกเกินมาแล้ว ขอตีเพื่อความสะใจสักหน่อยอือโอเคประมาณนี้แหละ ต่อไปชุดเกราะได้ lava charm มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย กลับโลกเดิม กลับโลกเดิม ฮัลโหล hard world โอเค กลับมาที่เดิมแล้ว เอาของมาเก็บโลกก่อน วิธีเก็บของแบบง่ายๆก็จัดเรียงกล่องให้เรียบร้อย แล้วก็มาถึงก็มันจะง่ายกว่าชีวิตมากกว่าเดิม เพราะว่ากด quick stack ไปทุกอย่างจะลงไป เรียบร้อย ง่ายไหมล่ะ แร่ก็ลงไปด้วย โอ้โห อันนี้ยังไม่มีอะไร อันนี้เก็บบล็อกใส่เข้าไป โอเค ตอนนี้ lava charm เนี่ย เรามีแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีก็คือ water walking boot ซึ่งอันนี้เราได้มาตั้งแต่ต้นเกมแล้ว แล้วก็ใช้ 2 อย่างนี้ในการผสมเพิ่ม แล้วก็เราต้องการอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ obsidian นั่นเอง แต่ว่าเรายังไม่มี obsidian เลย obsidian เราต้องไปหาใต้ดินเอา แล้วมันอยู่ใน เราก็ต้องลงไปข้างล่าง ตอนนี้เรากระโดดจากที่สูงเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ลงไปก็ไม่เป็นปัญหา ตกจากที่สูงตอนนี้ก็ไม่ตายแล้ว วิ่งสลามลงมาไวๆก็ได้ แต่ว่าเราทำที่ warp ใต้ดิน คือมึงไม่ warp ลงไปวะ ใช่ไหมล่ะ อยากกระโดดอะอยากแบบชมทิวทัศน์มั่งอะไรอย่างงี้ แมงมุมเหรอ เฮ้ยขอเก็บไปหน่อย มันมีประโยชน์ มันทำชุดได้อันเนี้ย ขอทำชุด obsidian ซะหน่อยเราขอตัวขุด obsidian สักพักก่อนจะขึ้น คือจะขุดไปเยอะๆเลยทำชุด obsidian หน่อยเผื่อไอเจมันกลับมาจะได้แบบให้มันมีชุดอะไรใส่บ้างแม่งกากเกินไปแล้ว ชุดแม่งใส่ชุด copper ชุดนินจามีดีๆให้ใส่ไม่ใส่ ชุดนินจา defense มันถึงจะน้อยแต่ damage มันก็แรง ทุกคนว่ากูพูดมากไหม น่าจะ โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิสบาย สบาย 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 cobweb ได้เท่าไหร่แล้ว100กว่าอัน เอาไปที่บ้านน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย ประมาณนี้ อันนี้ silk block หรืออะไรวะเนี่ย silk block หรือ ash block น่าจะ silk แหละ เฮ้ย NPC นี่ว่า NPC hair stylist โอ้ มีที่ย้อมผมด้วย กูไม่มีผมให้ย้อมอ่ะ โทษที ใส่หัวโล้นอยู่ หัวโล้น ดูดิ หัวเป็น skeleton หัวโล้น ตรงนี้มันใยแมงมุมมันจะเกิดเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็น biome พื้นหลังอะเนี่ย พื้นหลังนี่ทุบได้นะ อย่าไปทุบมันดีกว่า คือมันทุบได้อะแต่มันมีประโยชน์อย่าทุบมันทำไมอะมันปั๊มใยแมงมุมได้ ลงข้างล่างต่อ ไปหา NPC Goblin ไม่ใช่ไปหา เอาอันนี้สิ เออ อันนี้แหละ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เอานี้มาใส่ก่อน จะได้กันลาวา มันกันหลายวิอยู่นะ เอ้ยทำไมขุดไม่ได้ obsidian เนี่ย งอนแล้ว กูงอนแล้วทำไมมันขุดไม่ได้วะ ระเบิดได้ไหม ขุดไม่ได้กูระเบิดนะ กูบอกให้ ฮัลโหล ฮัลโหล ขุดไม่ได้กูระเบิดนะ ออกแล้ว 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 กูออกจากตรงนี้แล้วอันตราย เย่ ระเบิดได้ เอามานี่เลย ระเบิดได้กูก็ระเบิดสิ ใช้ประมาณ 20 อัน ไอภารกิจ obsidian กูนี่ไว้ก่อนแล้วกันนะ warp ขึ้นข้างบนเลย กูไปเอาไอ้นี่มาก่อน เอาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเจล ไม่มีเจลอยู่ไม่รอด แล้วก็น้ำ น้ำเป็นจำนวนมาก ฮัลโหล เดี๋ยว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 ขอนี่ด้วย ไหนๆก็ทำแล้วเนอะ เอาผสมกันสิ เอาผ้ามาเยอะๆ ฮึบ สักประมาณ100ล้านอัน เราเช็คกันก่อนดีกว่าว่าชุดนี้ทำเท่าไหร่ เราจะสะสมชุดเกราะ ฮัลโหล ชุดเกราะ เป็นชุดนินจา ชุดนินจา เฮ้ย มีชุดอะไรเนี่ย สวยดิ ทักซิโด โอ้โห ธรรมดาที่ไหนช่างมันดีกว่า Ancient โอ้โห มีคำว่า Ancient ด้วย Hero Shirt ครับยังไงอยากได้อะไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวกนี้หาจากไหนเอาเป็นว่าช่างมันก่อน ตอนนี้ใช้ Obsidian 20 แล้วก็ 20 20 20 60 อัน 60 อันใช่ไหม แล้ว Obsidian ทำได้อีก ฮัลโหลพี่ เอานี่ไปใส่ซิ Obsidian หัวกะโหลกธรรมดาใช้กี่อัน 20 อัน ทั้งหมดเราต้องใช้ 80 อัน Obsidian สุดยอดไปเลย โคตรเปลือง ที่สุดแห่งความโคตรเปลือง เอานี้มา 3 อันสิ ครับ ที่ขุด ไม่ใช่ที่ขุด มันคืออะไรวะ ไอเออนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ คิดตั้งนานโถ ลงไปข้างล่างดีกว่า กูไม่ซนกระโดดลงไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ลงไปแล้ว ง่ำ ง่ำมันเป็นท่ากินไม่ใช่เหรอ อันนี้โอเค มี แต่กูไม่สามารถ I am ไม่สามารถที่จะขุดมันได้ที่ขุดยังกากอยู่ เอา lava charm ออก ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ในการกันลาวาของกูละ เอ้ย มันมีก็ได้ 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 ต้องเดินลุยลงไป ฮึบ นี่แน่ กันลาวาสัก2-3วิก็ยังดี ได้10อันแล้ว อย่างน้อยตอนนี้ขอสัก20อัน ถ้าทำชุดไม่ได้ก็ขอทำรองเท้าให้ได้ก่อน ฮัลโหล ทำไมมันขุดไม่ได้ล่ะ ใจร้ายจริงๆเลยเว้ย รางตรงนี้ถามว่าหายไปไหนที่มันแหว่งไปกูขุดไปเองแหละ ถามว่าเราขุดไปทำไมในเมื่อเรา ไม่จำเป็นเอ้ยอ๋อเราขุดไปใช้ข้างบน กำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งที่มันโคตรจะจำเป็นโคตรจะมั่ว เดี๋ยวเดินดูแถวนี้กันดีกว่าว่ามีแหล่งน้ำที่สามารถขุดให้มันลงมาเชื่อมต่อกับลาวาได้หรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะ อย่าลงแถวนี้เยอะ เดี๋ยว monster โหดๆมันเกิดแล้วเราจะสู้ไม่ได้เฮ้ยแต่อันนี้ godly เลยนะ ทำเป็นเล่นไป มีน้ำไหมน้ำธรรมดา จะเอามากินซะหน่อยไอ้บ้าเออ ล่วงไปก็ไม่เป็นไรหรอก คือแบบร่วงแล้วคือแบบหาที่เกาะไม่ได้แล้วนะฮุกยังมาไม่ถึงตัวร่วงไปข้างล่างแล้วฮุกมันแบบ ฮุกมันติดอยู่อะ คิดดู เฮ้ย ฮุกมันกำลังลอยอยู่บนฟ้า ตรงนี้มีไหมน้ำ ขอน้ำหน่อย มีหรือเปล่า ไม่มีแต่ตรงนี้มีลาวาถ้าข้างบนมีน้ำก็แจ่ม กระโดดขึ้นไปตรงนี้สิทำไมเสียงมันเริ่มวังเวงแล้ววะ นั่นไงยามองเห็นแร่หมดไม่ใช่ยามองเห็นแร่ยาสว่างเฮ้ยน้ำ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 เจอแล้วเจอแล้วสวัสดี hair stylist เดี๋ยวเองต้องมาอยู่บ้านข้า เอานี่มากินสิสว่างเนี่ยไม่ชอบความมืดพอรวยยาแล้วก็ต้องใช้ซะหน่อยแน่เจอแหล่งแล้วเจอแหล่งแล้วเอาตรงนี้ไปผสมกับแหล่งโน้นดีกว่าขุดเอาดีกว่าขุดเอาขุดเอาขุดเอา แบบเทคนิคการ เทน้ำไปฝั่งโน้นเทเหลืออะไรของกูน่ะ ระเบิดแหละเรื่องมากตั้งนาน ทำเป็นแอคจะขุดเหมือนขยันน่ะบักขำเอ้ย เยี่ยม ยังไม่ทันระเบิดเลยพูดว่าเยี่ยมละ เร็วๆนะเร็วๆนะเร็วเร็วๆนะโอเคตรงนี้ก็ได้แล้วแหละเฮ้ยข้างล่างมีห้องอะไรด้วยอ่ะ โอเค obsidian เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยขอบคุณมาก เออนั่นแหละนั่นแหละที่กูต้องการ โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิกูยืนอยู่ปาใส่หน้าตัวเองเฉย น้ำมีใช่ไหมน้ำมีใช่ไหมน้ำมีใช่ไหมเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออนั่นแหละแหลกเลยบักหำ คิดดูแล้วกัน Terraria ยังแหลกอะ ธรรมดาที่ไหนละเกมนี้ จากที่ไม่แหลกมาหลายปีอยู่ดีๆก็แหลกได้ ตรงนี้ระเบิดด้วยจะเอา obsidian เพิ่ม45อันแล้วต้องใช้80อัน เหลือครึ่งนึง ความหวังเริ่มมา ความหวังไม่จางแล้วบักหำ เป็นอะไรกับคำว่าบักหำวะกูเบื่อเหลือเกินคำนี้ หวัดดีครับหวัดดีครับระเบิดออกมาให้หน่อยลาวาไอ้นี้ลาวาเพิ่ม I need you เหลืออีก30กว่าอันเอ้ยไม่เอาไม่ระเบิดตรงนี้สิโอ้โห50 damage เลยเหรอ คุณพี่แมงมุมครับ อย่ายุ่งกับผมครับไม่งั้นคุณจะเสียใจ พูดคำแบบว่าดีๆกับเขาก็เป็นเหรอ ปกติเห็นพูดแต่คำหยาบคาย ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็มีลาวานิดเดียวก็เอาวะ60แล้วจะได้ทั้งครบเซตทั้งครบชุด Part นี้มันยาวไปป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน มันถือว่าล่าของไม่มีไอเจเมื่อไหร่กูล่าของทั้งนั้นแหละ โอเค น่าจะ 78เลย2อัน 79 80 โอเคครบ 2 อันเนี้ยไม่ครบละ 79 อะไรซีคอมขนาดนี้วะ เหลืออันนี้ 80 ค้างคาวตายซะเถอะนะ เฮ้ย ขึ้นมาตายสิ มันไม่ยอมขึ้นมาตาย โอเค ขึ้นข้างบนครับรองเท้าโคตรเทพกันดีกว่า lava charm มานี่ มานี่ หยุดล็อก ถ้าล็อกเดี๋ยวมัน craft ไปได้ แล้วก็เอานี่ไป craft เป็น obsidian ก่อน มัน craft ที่ไหนวะ อ๋อ อันนี้ เปลี่ยน texture ด้วยสมัยก่อน texture มันไม่เป็นอย่างนี้ สมัยก่อนนี่มันดูกากๆไม่รู้ หัวมันเป็นอย่างเงี้ยสมัยก่อนอะถ้าเป็นสีดำโอเคได้เป็น จะเลือกอันไหนก็ได้นะ เหมือนกัน เหมือนกัน จะเป็นไอเนี้ย Molten Charm ก็ได้ หรือจะเอาเป็น Obsidian Water Walking Boot ก็ได้ เอามาสักอันเถอะ สักอัน เหมือนกัน เอาไหนมาก็ได้ โอเค ง่ายๆ คือมี 3 อันเนี้ย ก็ผสมออกมาเป็นรองเท้านี้ แล้วเราก็เอารองเท้า 2 อันนี้ผสมกัน แล้วก็จะได้เป็นรองเท้าโคตรดีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้รองเท้านี้น่าจะโหดที่สุดในเกมแล้วเราก็ไปเพิ่ม option กันหน่อยดีกว่า part หน้าเราคงได้ไป corrupt กันแหละ part นี้เริ่มยาวแล้ว ฮัลโหล ขอ warding นะจ๊ะ guarding เหรอ ไม่เอา lucky โอ้โห เบิก4คิ ไม่ใช่เบิกบวก เงินมีเท่าไหร่ โอ้โหทำไมค่า op มันแพงจังล่ะ ค่า modify อ่ะ ค่าเพิ่ม option ให้แม่งอ่ะ แพงโคตรเลย 25 กูว่ากดไม่ดูเลย รู้งี้เอา guarding ไปก็ดีแล้วปะโถบวก2 critical ต้องไปยืนฟาร์มเพิ่มแล้ว ไหนๆก็เดี๋ยว part หน้าเราก็ไปทำฟาร์มแล้ว ฟาร์มไอชุดเนี้ยสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ย กูต้องทำอะไรอีกเนี่ย ลืม รีบไปไหนวะ เอาไอ้นี่เพิ่มดิ ชุดเกราะเราต้องทำชุดเกราะด้วย ทำที่ไหนวะ ทำที่ไหน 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 ที่นี่แน่เลยกูว่าแล้ว โอเค ได้ชุด แล้วก็นี่เนี่ย แล้วก็นี่ได้ครบเซตแล้ว 1 2 3 defense ลดฮวบเลยแต่เป็นสายเลยวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันวะ ไม่มีอะไรเลยสมัยก่อนมันเป็นสายปลานะ สายเนี้ยชุดเนี้ย ได้ defense เยอะ ใครแบบมาต้นเกมก็ทำชุดนี้ใส่ก็ได้ ไม่มีเซตโบนัสเลยเหรอ 1 2 3 ไม่มีเซตโบนัสเลย ใส่สวยๆเป็นงั้นแหละ เออ เหมือนแบบใส่สวยๆ เอาไว้ให้เจใส่แล้วกัน เพราะ defense มันน้อย เราใส่ประดับดีกว่า จะได้เท่ๆ เฮ้ย เท่ว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็ เอานี่ดีกว่า defense จะได้เยอะๆ ถึงมันจะไม่มีเซตโบนัสก็เถอะ 28เหรอ ไม่ดีมั้ง 1 จึงจึง นี่ดีกว่า 27 อะไร เออ ช่างหัวมัน เดี๋ยวเราขอตัว part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ part หน้าเราจะไปล่าชุดนี้เพิ่ม part นี้เริ่มค่อนข้างยาวแล้วสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย